บ้านที่ว่างเปล่า ปรางทิพย์หรือปรางในวัยสามสิบต้นๆ รู้สึกว่าตัวเองกำลังติดอยู่ในห้วงเวลาที่หมุนช้ากว่าปกติมานานเกือบห้าปีแล้ว นับตั้งแต่พาคิน ผู้เป็นสามีรับงานก่อสร้างขนาดใหญ่ที่กรุงเทพ พาคินกลับบ้านแค่เดือนละครั้งในวันหยุดยาว ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่สั้นเกินกว่าจะเติมเต็มช่องว่างที่ปรางรู้สึก ข้าวของเครื่องใช้ทุกชิ้นในบ้านยังคงเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่หัวใจของปรางนั้นยุ่งเหยิงมานานแล้ว ในบ้านหลังนี้จึงเหลือเพียงเธอ แม่สามีที่เริ่มมีอาการหลงลืมตามวัย และภูผา น้องชายของพาคิน ภูผาอายุ ยี่สิบสี่ ปี เพิ่งเรียนจบด้านช่างยนต์ และยังไม่ได้งานประจำ เขาอาศัยอยู่บ้านนี้เพื่อดูแลแม่ในตอนกลางวัน ส่วนกลางคืนก็มักจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ และกลับมาในสภาพที่เหนื่อยอ่อน พาคินฝากฝังให้ภูผาคอยดูแลพี่สะใภ้ไว้อย่างดี ดูแลปรางด้วยนะเว้ยมึง อยู่บ้านกับแม่ พี่เป็นห่วง หน้าที่นั้นทำให้ภูผาและปรางทิพย์ต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าที่ควรจะเป็น ทุกเย็น ปรางจะนั่งตากผ้าอยู่ใต้ร่มมะม่วง ส่วนภูผาจะนั่งซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆ ท่าทางของเขาเป็นหนุ่มฉกรรจ์ที่เต็มไปด้วยพลังงาน ดูขัดแย้งกับความอ่อนล้าในสายตาของปราง ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มจากคำถามง่ายๆ พี่ปราง พี่ไม่เบื่อบ้างเหรอครับ ที่ต้องอยู่บ้านเฉยๆแบบนี้ ภูผาถามขณะที่มือยังคงเช็ดคราบน้ำมันเครื่อง ปรางเงยหน้ามองเขา เบื่อสิ เบื่อจนไม่รู้จะเบื่อยังไงแล้ว ทำไมไม่ไปหางานทำล่ะครับ แล้วใครจะดูแลแม่ล่ะ พี่คินก็ย้ำนักย้ำหนาว่าให้พี่อยู่บ้าน ปรางตอบด้วยน้ำเสียงที่เจือความน้อยใจ ภูผาหยุดมือจากเครื่องยนต์ เขารู้ดีว่าพี่ชายเขามีความเป็นเจ้าของสูง และต้องการให้ภรรยาเป็นเพียงสมบัติที่ถูกเก็บรักษาไว้ในตู้โชว์ พี่คินใจร้ายไปหน่อยนะครับ พี่ไม่รู้ว่าเขาใจร้ายไหม แต่พี่รู้ว่า พี่เหงา ปรางยอมรับออกมาอย่างตรงไปตรงมา คำพูดนั้นทำให้ช่องว่างระหว่างพวกเขาหายไป เมื่อแม่สามีเข้าห้องไปนอนตั้งแต่หัวค่ำ ความเงียบในบ้านก็ปกคลุมทุกสิ่ง วันที่ฝนตก ฟ้าผ่าดังครืน ปรางทิพย์นั่งดูทีวีคนเดียวจนสะดุ้ง ภูผาที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้อง ก็เดินออกมา เป็นไงบ้างครับพี่ปราง กลัวฟ้าผ่าเหรอครับพี่ปราง นิดหน่อยจ้า ภูผานั่งลงบนโซฟาตัวยาวข้างๆเธอ เขาไม่พูดอะไร แต่การมีใครสักคนอยู่ข้างๆในความมืดมิดนั้น คือสิ่งที่ปรางต้องการมากที่สุด พี่คิน โทรมาหาพี่เมื่อเช้าหรือยังครับ ปรางถาม พี่คิน โทรมาแค่คุยเรื่องงานกับผมครับ ภูผาตอบเสียงแผ่ว ความรู้สึกที่ถูกทอดทิ้งของปราง ถูกสะท้อนอยู่ในดวงตาของภูผา พี่ปราง ผมขอโทษแทนพี่ชายด้วยนะครับ ภูผาโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อย ผมรู้ว่าพี่เหงามาก เขาแตะมือของเธอเบาๆ มันเป็นสัมผัสที่บริสุทธิ์ในตอนแรก แต่เมื่อปรางไม่ดึงมือหนี สัมผัสก็เริ่มลุกลาม ภู อย่าเลยนะ ปรางกระซิบ แม้ว่าเสียงจะปฏิเสธ แต่หัวใจของเธอ กำลังโหยหา ผมหยุดไม่ได้แล้วครับพี่ปราง ภูผาพูดด้วยเสียงที่แหบพร่า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาที่ถูกเก็บซ่อนมานาน ความลับแรกเกิดขึ้นที่โซฟาในห้องรับแขกที่ว่างเปล่า ความรู้สึกผิดถูกกลบด้วยความตื่นเต้น และความรู้สึกมีชีวิตชีวา ที่ปรางไม่ได้สัมผัสมานานหลายปี ภูผาไม่ได้มีเงินทองมากมายเหมือนภาคิน แต่เขามีสิ่งที่ภาคินขาด นั่นคือเวลา และความสนใจ วันเวลาที่ภาคินไม่อยู่ กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความลับของคนสองคน ภูผาเลิกออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ เขากลายเป็นผู้ชายที่ติดบ้าน ติดพี่สะใภ้ของเขาเอง พวกเขาพบกันในห้องเก็บของใต้บันได ในโรงรถตอนที่แม่หลับ หรือแม้แต่กระทั่งบนระเบียงบ้านในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ความผิดบาปที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตที่ถูกทอดทิ้ง ปรางรู้ว่าสิ่งที่เธอกำลังทำนั้นเลวร้าย แต่ทุกครั้งที่เธออยู่กับภูผา เธอรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ภรรยาที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่ภาคินกลับมาอย่างไม่คาดฝัน ปราง พี่กลับมาแล้ว ภาคินตะโกนเสียงดังพร้อมหอบของฝากมากมาย ปรางผละออกจากภูผาอย่างรวดเร็ว สีหน้าของเธอซีดเผือด ภูผาเองก็พยายามทำตัวเป็นปกติ พี่คิน กลับมาเร็วขนาดนี้ไม่บอกกันเลย ภูผาเดินออกไปรับกระเป๋าจากพี่ชาย ภาคินไม่ได้สังเกตอะไร เขาจูบฝ่ามาผากภรรยาอย่างรักใคร่ เซอร์ไพรส์ไง คิดถึงเมียจะแย่ คืนนั้น ปรางทิพย์นอนอยู่ข้างสามีที่เหนื่อยอ่อนจากการเดินทาง แต่หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความรู้สึกผิดและกลัว เธอมองไปยังผนังห้องที่ติดกับห้องของภูผา เธอรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ ไม่มีทางจบลงง่ายๆ ความรักที่ต้องแอบซ่อนนั้น หวานหอมและอันตราย และตราบใดที่ภาคินยังคงทิ้งเธอไว้ข้างหลัง เพื่อไปทำงานที่กรุงเทพ ความลับระหว่างพี่สะใภ้และน้องชายสามี ก็จะยังคงเติบโตต่อไปในบ้านที่ว่างเปล่าหลังนี้